สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางอีกแล้วค่ะ ค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะคะ จะขับรถจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปที่จังหวัดขอนแก่น คงใช้เวลาประมาณไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงนะคะ ไปเดินทางไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนนพหลโยธินหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งอยู่นะคะ เข้ามาภายในตัวเมืองสระบุรีแล้วค่ะ แต่ก็รถยังติดยาวเหยียด ก็เคลื่อนตัวไปได้ช้าๆ บางช่วงบางตอนก็ต้องหยุดรอประมาณนี้นะคะ เนี่ยใกล้จะจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งละ ถ้าเห็นป้ายเนี่ยดูป้ายนะคะ สองเลนขวามือนี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นอันว่าตอนนี้ เราจะ เริ่มขับรถเลี้ยวเลี้ยวขวานะคะ ซึ่งออกจากถนนพหลโยธินหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งละ เราจะเลี้ยวเข้าไปตามถนนมิตรภาพ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมา และหลังจากนั้นก็จะต่อไปยังจังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะเลี้ยวขวามาแล้ว บอกนี่แหละค่ะสระบุรีเลี้ยวขวานะคะ ไปแล้วค่ะมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะคะ ดูว่ารถจะติดไหม ขับไปเรื่อยๆกันค่ะ ตอนนี้เราขับรถอยู่บน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพนะคะ จากจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชสีมา ตามเราไปค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ว่า ถนนมิตรภาพเนี่ยจากสระบุรีเลี้ยวขวามาจะไปนครราชสีมา การจราจรจะเป็นยังไงบ้างตามเราไปค่ะ ป้ายบอกนะคะ ถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองไปนครราชสีมาตรงไปค่ะ การจราจรช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง รถก็เยอะนะคะ ดูค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยฝั่งเราก็เยอะฝั่งโน้นก็เยอะค่ะ มวกเหล็กและนครราชสีมาตรงไปค่ะ ส่วนใครจะออกไปแก่งคอยไปบ้านนาก็ออกทางซ้ายมือไปนะคะ ดูสภาพการจราจรนะคะ โอ้รถก็เยอะอยู่ค่ะ รถเยอะรถเยอะนะคะ แต่สามเลนนี้เต็มหมดเลย ไปซ้ายไปขวาไม่ได้เลยนะคะ ได้แต่ขับตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ดูรถบรรทุกนะคะ บรรทุกหนักๆนี่แหละค่ะจะต้องแซงกัน แล้วก็มาอยู่สองเลน ก็เลยทำให้การจราจรล่าช้าไปนะคะ เราแซงมาละไม่เป็นไร ไม่ต้องบ่น <laughs> อดบ่นไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ขับไปเรื่อยๆถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ แถวนี้เป็นโรงงานค่ะ ดู โรงงานโม่หินโม่ปูนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อ๋อดูค่ะ รถบรรทุก พูดแล้วพูดอีกนะคะรถบรรทุกเนี่ยยังไงเขาต้องขับสองเลนน่ะ แซงกันขึ้นไปนะคะ เออ โล่งหน่อยโล่งหน่อยถ้าไม่มีรถบรรทุกสองเลนที่จริงเขาอยู่เลนเดียวก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่านี่สามเลนเขามาเอาไปซะแล้วสองเลน นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่อยากวิ่งเลนซ้ายด้วยนะ ถามว่าทำไมรถบรรทุก ไม่อยากวิ่งเลนซ้าย ก็เพราะว่าเลนซ้ายมันพังเลนซ้ายมันขรุขระแล้ว ซึ่งก็จากตัวเองนั่นแหละค่ะทำน้ำหนักเกิน เนี่ยเห็นไหมเขาชอบวิ่งเลนกลางเผลอๆมาวิ่งเลนขวาด้วยซ้ำไป โอ้ยเนาะ เห็นไหมขนาดรถ รถบรรทุกเปล่าๆเนี่ย ก็ยังไม่อยากอยู่เลนซ้ายเลยนะคะ คันโน้นเขาอยู่เลนซ้าย ขับไปบ่นไปค่ะ <laughs> เอ้ยเนาะ การจราจรหนาแน่นยาวไปโน่นนะคะ มีป้ายบอกว่ารถบรรทุกรถโดยสารขนาดใหญ่ ชิดซ้ายได้สองช่องจราจรโอเค ไปค่ะ ตอนนี้ขึ้นเขาแล้วนะคะแล้วก็เป็นเขตห้ามเปลี่ยนช่องจราจรด้วย ดูค่ะ จะมีทั้งหมดสี่เลน แล้วก็ป้ายจราจรบอกว่ารถบรรทุกและรถโดยสารขนาดใหญ่ ให้ใช้ช่องจราจรสอง เลนด้านซ้ายสุดนะคะ แต่คันนี้ก็ยังมาเลนที่สามอยู่ค่ะ คันข้างหน้าเราเหมือนกันเห็นไหมคะ มีการเคารพกฎจราจรขนาดไหนเนาะเอาดูค่ะ นี่แหละค่ะคือการขับรถที่บ้านเรา แทนที่เขามีสองเลนซ้ายสุดนะคะสำหรับรถบรรทุก หรือว่ารถโดยสารขนาดใหญ่เช่นรถบัสอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ไม่สนใจหรอกค่ะ ดูรถบรรทุกคันหน้าเรา ไม่เกี่ยวค่ะ ขับอยู่เลนที่สามนี่แหละค่ะ เออขนาดว่าเลนซ้ายเขาว่างนะคะ เลนที่สองนะว่างเขายังไม่ยอมเลย ดีนะที่เขาไม่ เลี้ยวขึ้นมาหรือเขาไม่ขยับขึ้นมาเลนที่สี่เลนขวาสุดเนี่ย เออนี่แหละค่ะคนเราเนาะ โอเค ไปค่ะขับไปเรื่อยๆโอ้ยมีร้านขายน้องวัวเยอะเลยค่ะน้องวัวคลอดเองแล้วก็ ขายราวนมด้วย <laughs> เยอะเลยค่ะแถวเนี้ยสี่ห้าหกร้านเลย ไปค่ะขับไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นอำเภอมวกเหล็กนะคะ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ถ้าตรงไปก็คือไป ปากช่องไปนครราชสีมาค่ะ มวกเหล็กเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง นมแล้วก็กะหรี่พับนะคะ เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังที่มวกเหล็กค่ะ ป้ายใหญ่เลยนะคะยินดีต้อนรับสู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ป้ายถัดมาก็จะเป็น ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะคะ